คนเราเกิดมาที่แตกต่าง เป็นเพราะกรรมสรรสร้างอย่าสับสน ไม่ใช่ใครที่ไหนคอยบันดล แต่เป็นกรรมของทุกคนดลบันดาล แต่มีคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด ว่าพระพรหมลิขิตชีวิตฉัน จึงรอคอยพระพรหมดลบันดาล ให้ชีวิตของเรานั้นจงโชคดี แล้วชีวิตไม่คิดแสวงหา มัวแต่คอยวาสนามาถึงที่ แล้วชีวิตก็ตกต่ำลงทุกที ไม่เข้าใจว่ากรรมนี้คอยสร้างตน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตามชาแนล อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง สิบเก้า ลักษณะนิสัยของผู้ที่มีบุญเป็นเทวดากลับชาติมาเกิด ท่านผู้ฟังครับ เมื่อพูดถึงเรื่องของเทวดาที่กลับชาติมาเกิด ก็อยากที่จะขอเรียนกันอย่างนี้ก่อนครับ ว่าอันที่จริงแล้ว คนเราทุกคนที่ได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ก็ล้วนแล้วแต่จะต้องเคยสร้างบารมีมากันทุกคนครับ ในส่วนที่ว่าจะมากหรือจะน้อยอย่างใดนั้น ก็สุดแล้วแต่กิเลสและความหลงภายในใจ ซึ่งในความเชื่อของคนไทยเราตั้งแต่ครั้งโบราณกาลมา ก็ได้มีความเชื่อครับ ที่ว่าใครที่เกิดมาเป็นเทวดาแล้วนั้น ก็จะอยู่ในลักษณะที่จะพูดถึงนี้ ซึ่งก็เชื่อกันว่าเป็นผู้ที่มีบุญบารมีมาเกิด หรือเป็นเทวดาลงมาเกิดนั่นเองครับ เทวดาที่ได้ลงมาเกิดนั้น จะมีลักษณะแบบไหนบ้าง ก็ลองมาพิจารณากันดังต่อไปนี้ครับ ลักษณะแรกในข้อที่หนึ่ง เป็นผู้ที่หมั่นสร้างบุญและประกอบคุณงามความดีอยู่เป็นนิจ ข้อที่สอง เป็นผู้ที่หมั่นศึกษาธรรมะ และมีความเลื่อมใสในคำสอนทางพระพุทธศาสนา ข้อที่สามเป็นผู้ที่ไม่อวดอ้างตนหรือใช้ความวิเศษของตนเพื่อที่จะทำให้คนอื่นเชื่อถือ ข้อที่สี่เป็นผู้ที่มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปกรรมต่อการกระทำอันชั่วร้าย ความชั่วทั้งปวงหรือสิ่งใดที่เป็นการเบียดเบียนต่อผู้อื่นครับ ข้อที่ห้าเป็นผู้ไม่มีอคติธรรมทั้งปวง ข้อที่หก เป็นผู้ที่ไม่เศร้าโศกเพราะมีความเข้าใจเป็นอย่างดีว่าสัตว์และสังขารร่างกายทั้งปวง ก็ล้วนแล้วแต่มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ข้อที่เจ็ด เป็นผู้ที่ไม่ยึดติดกับกิเลสอบายมุขและสิ่งงมงายทั้งปวงครับ ข้อที่แปดเป็นผู้ที่ไม่ถือตนว่าวิเศษกว่าผู้อื่น ข้อที่เก้าเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตด้วยสติ และดำเนินความคิดด้วยปัญญา ข้อที่สิบเป็นผู้ที่วางตัวเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ข้อที่สิบเอ็ดเป็นผู้ที่มีวาจาสำรวมอ่อนน้อมไม่ก้าวร้าวทั้งผู้น้อยหรือผู้ใหญ่กว่าตน ข้อที่สิบสองเป็นผู้ที่ไม่คิดฟุ้งซ่านมีสติปัญญามีความสงบหมั่นเจริญสมาธิภาวนาอยู่เสมอ ข้อที่สิบสามเป็นผู้ไม่ฉุนเฉียวไม่ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล คิดการไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนถึงผลที่จะตามมาอยู่เสมอ ข้อที่สิบสี่เป็นผู้ที่พูดด้วยปัญญา มีวาจาที่น่าฟังน่าเชื่อถือ ไม่ใช้คำพูดที่ทำร้ายผู้อื่นครับ ข้อที่สิบห้าเป็นผู้ที่มีความอดทนนิ่งดังน้ำใจเย็นดังสายลม ข้อที่สิบหกเป็นผู้ที่ไม่บนเป็นผู้ที่รู้มีความเข้าใจถึงแก่นสารของชีวิตเป็นอย่างดี ข้อที่สิบเจ็ดเป็นผู้ที่ไม่ก่อความรำคาญให้ทั้งตนเองและผู้อื่น ไม่คิดที่จะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนทั้งทางกายและทางใจครับ ข้อที่สิบแปดเป็นผู้ที่ไม่โอ้อวดไม่คะนองตนว่าดีกว่าผู้อื่นไม่ยโสโอหัง และมาถึงข้อสุดท้ายข้อที่สิบเก้า เป็นผู้ที่มีปกติไม่หวาดหวั่นหรือมีความตื่นตระหนกจนเกินเหตุอันควรครับ และอย่างไรก็ดีผมก็ต้องขอเรียนกับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านให้ได้ทำความเข้าใจกันเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าในเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้นำเสนอกับท่านผู้ฟังไปในข้างต้นนั้นในหลายๆส่วนก็เป็นเรื่องราวที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลกันจริงๆ ก็จึงต้องเรียนขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังโปรดได้ใช้ทั้งดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับ โอกาสต่อจากนี้ผมก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่งที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ ในครั้งนี้ก็เป็นหัวข้อเรื่องของนิทานกับนิทานเรื่องขอทานกับเทวดา ท่านผู้ฟังครับ ก็ต้องขอกล่าวถึงณเมืองแห่งหนึ่ง ซึ่งในช่วงเวลานั้นก็เป็นเวลาที่อากาศหนาวเหน็บ ก็ได้มีชายขอทานอยู่คนหนึ่งครับ เขาก็นั่งขอทานเป็นกิจวัตรอยู่เช่นนั้นทุกวัน แต่เมื่อเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปหลายวันเข้า ชายขอทานเขาก็กลับไม่ได้แม้แต่สตางค์แดงเดียว เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น ก็อยู่ในสายตาของเทวดาที่อยู่เบื้องบน เทวดาได้เห็นชายขอทานนั้นแล้วก็เกิดสงสาร ก็จึงได้ปลอมตัวเป็นมนุษย์ แล้วก็เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าที่ขอทานนั่งพร้อมทั้งหยิบเงินส่งให้กับขอทาน แต่ทว่าเทวดาก็อยากที่จะรู้ถึงความคิดของขอทานก็จึงได้ถามกับขอทานไปว่า เจ้าขอทานถ้าเราให้เงินเจ้าหนึ่งหมื่นบาทแล้วเจ้าจะเอาไปทำอะไร ขอทานก็จึงได้ตอบไปว่า ข้าก็จะเอาไปซื้อแท็บเล็ตและก็จะเสิร์ชหาว่าตรงไหนที่ไปนั่งขอทานแล้วได้เงินเยอะๆ เทวดาก็ครุ่นคิดภายในใจ หรือว่าเป็นเพราะจำนวนเงินที่เราให้ไปมันน้อยเกินไป ก็จึงได้เปลี่ยนคำถามถามกับขอทานไปใหม่ว่า เจ้าขอทาน ถ้าเราให้เงินเจ้าห้าหมื่นบาทแล้วเจ้าจะเอาไปทำอะไร ขอทานก็จึงได้ตอบกับเทวดาไปว่า ข้าก็จะเอาไปซื้อมอเตอร์ไซค์จะได้ขี่ไปขอทานได้หลายๆที่ และก็จะได้ของได้เงินกลับมาอีกเยอะแยะเลยล่ะ ในตอนนี้เทวดาก็ชักจะอารมณ์เสียก็จึงได้เปลี่ยนคำถามใหม่อีกรอบ เจ้าขอทานถ้าเราให้เงินเจ้าเก้าล้านบาทแล้วเจ้าจะเอาไปทำอะไร ขอทานก็ได้พูดขึ้นในทันที ขอบพระคุณท่านมากถ้าเราได้เงินจำนวนนี้มาเราก็จะเอาไปจ้างบริการมาจัดการขอทานทั่วทั้งเมืองนี้ เพื่อที่จะให้เหลือแต่ข้าเป็นขอทานแต่เพียงผู้เดียวก็จะได้ไม่มีใครมาแย่งข้าขอทานได้อีก มาถึงตรงนี้เทวดาก็ทำได้เพียงส่ายหน้าแล้วก็เหาะกลับสวรรค์ไปอย่างไม่ใยดีขอทานอีกเลย ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราฟังนิทานเรื่องนี้จบแล้วหากว่าได้พินิจพิเคราะห์ถึงข้อคิดในนิทานเรื่องนี้นั้น เราก็จะทราบว่านิทานเรื่องนี้ก็สอนให้เราได้รู้ ว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนความคิด ชีวิตมันก็ไม่เปลี่ยนครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำเอามาให้ท่านผู้ฟัง ให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันไปอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ลักษณะเด่นของคนที่ไม่ฉลาด เขามักที่จะแสดงออกมาแบบนี้ ท่านผู้ฟังครับ ใครที่บอกว่าตนเองเป็นคนที่พูดแต่ความจริง แต่สิ่งที่ได้พูดออกมานั้น ก็กลับมีแต่เรื่องที่ทำลายน้ำใจของผู้อื่น แบบนี้ก็ย่อมไม่เรียกว่าเป็นคนที่พูดตรงหรอกครับ และถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มีอายุมาก แต่ถ้าไม่รู้จักรับฟังผู้น้อยบ้าง ก็ย่อมไม่เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเป็นคนที่ไร้กาลเทศะ โดยที่ไม่สนใจใคร ก็ย่อมไม่เรียกว่าเป็นตัวของตัวเอง ถึงแม้ว่าจะปฏิบัติธรรม แต่ถ้ายังคงนินทา ก็ย่อมไม่เรียกว่าเป็นผู้ที่มีธรรมได้หรอกครับ คิดเก่ง พูดเก่ง แต่ก็ไม่ทำ ก็ย่อมไม่เรียกว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถอย่างแท้จริง ฉลาดหาแต่เงิน แต่ไม่มีความฉลาดที่จะหาความสุข ก็ย่อมไม่เรียกว่าเป็นผู้ที่มีปัญญาครับ ละทิ้งระหว่างทาง สนใจแต่เพียงจุดหมาย ก็ย่อมไม่เรียกว่าเป็นนักเดินทาง ถึงแม้ว่าจะได้เคยเจอ เคยเห็น แต่ก็ไม่เคยได้บทเรียน ก็ย่อมไม่อาจจะเรียกได้เต็มปากครับ ว่าเป็นประสบการณ์ ถึงแม้ว่าเสียงจะผ่านหู แต่ไม่เคยที่จะเข้าใจ ก็ย่อมไม่เรียกว่าได้รับฟังครับ แม้ว่าจะถูกกฎหมาย แต่ถ้าผิดธรรม ก็ย่อมไม่เรียกว่าความถูกต้อง แม้ว่าจะดีกับผู้อื่น แต่ถ้าแล้งน้ำใจต่อบิดามารดา ก็ย่อมไม่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนดีอย่างแท้จริงครับ แม้ว่ามีเงิน แต่ถ้าไม่รู้จักคำว่าพอ ก็ย่อมไม่เรียกว่าเป็นคนรวย แต่ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเพียงแค่คนไม่รู้จักพอเท่านั้น ทำความดีเพื่อต้องการที่จะเอาไปป่าวประกาศ ก็ย่อมไม่เรียกว่าการทำดีได้อย่างแท้จริง รอคอยโชคลาภวาสนา แต่ไม่เคยที่จะพยายาม ก็ย่อมไม่เข้าใกล้ความสำเร็จ แม้ว่าจะได้เรียนรู้มามาก แต่ถ้าไม่รู้จักคิดวิเคราะห์ ก็ย่อมไม่เรียกว่าผู้มีความรู้ แม้ว่าจะรู้ทฤษฎี แต่ขังตัวไม่เคยปฏิบัติ ย่อมไม่เรียกว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญ แม้ว่าจะอ่านข้อคิดคำคมร้อยพัน แต่ไม่เคยที่จะประพฤติตาม ก็ย่อมที่จะหาประโยชน์ไม่ได้เลยครับ ดวงตาที่มีความสุข ก็คือตาที่เห็นแต่ความดี หูที่มีความสุข ก็ได้ยินแต่เรื่องดี ใจที่มีความสุข ก็เห็นโลกที่งดงาม แท้จริงแล้วมันก็คือตัวของเรานั่นเองครับ ก็เพราะว่าคนอื่นก็ไม่ได้มีผลมากมายต่อเราอย่างที่เราคิดหรอกครับ แต่ทว่าการที่เราคิดถึงแต่เรื่องที่ดีๆของคนอื่นนั้น ก็ส่งผลที่ดีมากมายต่อตัวเรามากกว่าที่เราคิดอีกครับ ใจของเราที่เป็นสุขก็เพราะได้สัมผัสความคิดดีๆนั้นโดยตรง และก็คงจะไม่ผิดนะครับถ้าหากว่าจะกล่าวว่าการที่เราคิดแต่เรื่องที่มันดีๆนั้นก็จะทำให้เราได้พบแต่ความสุขครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรมความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ